สวัสดีค่ะ มาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกับ DMC News ในข่าวต้นชั่วโมง 7 นาฬิกาเช้าวันนี้ค่ะ นักเรียนจากโรงเรียนตากใบจังหวัดนราธิวาสเข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรม ค่ายพุทธบุตรเฉลิมพระเกียรติ ณ วัดชนธาราสิงเห พระอารามหลวง จังหวัดนราธิวาสค่ะ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 สิงหาคมที่ผ่านมา วัดชนธาราสิงเห พระอารามหลวง จังหวัดนราธิวาส ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนราธิวาส และสำนักสงฆ์บ้านร่มเย็น ศูนย์อบรมเยาวชนบ้านร่มเย็น จังหวัดนราธิวาส ได้ร่วมกันจัดโครงการปฏิบัติธรรมค่ายพุทธบุตรเฉลิมพระเกียรติ ให้กับนักเรียนตากใบจำนวน 160 คน โดยมีท่านพระครูโอภาสชลทาน เจ้าอาวาสวัดชนธาราสิงเห พระอารามหลวง เป็นประธานในการอบรม และมีพระประหลัดธัญกร อธิปุญโญ เจ้าอาวาสวัดหิรัญวดี พระสมุสนั่น สุจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนธาราสิงเห พระอารามหลวง พระอาจารย์สุชยา มุนิเศรษโถ และทีมงานนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เป็นวิทยากรตลอดโครงการ สำหรับการเข้าค่ายพุทธบุตรในครั้งนี้ มีตัวแทนนักเรียนถวายธูปเทียนแพสักการะ เพื่อขอฝากตัวเป็นศิษย์ โดยมีพระครูปลัดธัญญากรอธิปัญโย เป็นผู้แทนคณะสงฆ์และเป็นพระวิทยากรรับถวายสักการะ ซึ่งระหว่างการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมได้ทำกิจกรรมสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น โครงการความดีสากล UG5 อาทิการทำความสะอาด การจัดพับเก็บสิ่งของ มีกิริยาที่สุภาพ ตรงต่อเวลาและมีสมาธิ ทำกิจกรรมสันทนาการต่างๆ ได้แก่การเป่าดวงแก้ว การจัดกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด กิจกรรมเทิดพระคุณพ่อแม่ และจุดเทียนเฉลิมพระเกียรติเป็นต้น และภายหลังเสร็จสิ้นโครงการแล้ว พระประหลัดธัญกรอธิปุญโญ ได้เป็นประธานในการมอบวุฒิบัตรแก่นักเรียนที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ